สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งอ้ายข่อยกันแล้วรถฮ่างอีกแล้ว อยู่ร้านซ่อมนี่อยู่ตรงข้ามงานนี่นี่อยู่หลังเวทีครับอ้ายขอบคุณเลยครับ อ้อมไปพุ่นเลยฟังพุ่นละสวัสดีค่ะอ้อมไปหันเลยครับเดี๋ยวรถจอดอยู่หาเลี้ยงกันอยู่ถามไฟแดงวะดิอยู่อำเภอรัตนบุรีเลยพี่น้องว้าวแตงโมแตงโมน่าอีทมากเลยอ่ะมันก็รีบตอนอายข่อยแท้หาเงินมาได้ซ่อมรถนี่แหละเราก็ต้องซ่อมไปก่อนล่ะพี่น้องเราบ่มีเนาะใจข่อยจะมีเงินข่อยสิซื้อให้เลาคันใหม่พู้นล่ะจักราคาแสนนี่มี <laughs> สวัสดีค่ะ อีกอันหนึงไปใส่
โอ้สวัสดีครับอั่งเปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Official
อั่งเปา
อีกอันหนึงไปใส่ก็บ่ฮู้ว่าซ่อมรถอยู่นี่ดอก
เกีย
แม่นมันเป็นหยังเกาะ
อันใดไดชาร์จ
ไดชาร์จ
โอ้ไดสตาร์ทไดสตาร์ท
ไดสตาร์ทเสีย
ที่เป็นเมื่อคืนนี่ล่ะที่เฮาเฮาบ่ติดนี่ล่ะอั่งเปา
พอดีมาได้มิตรภาพมอเตอร์นี่ล่ะเพิ่นอนุเคราะห์เฮ็ดให้ปกติเพิ่นปิดร้านแล้วเดะ
อืม แม่น
เพิ่นปิดตั้งแต่สี่โมงห้าโมง
เฮ็ดให้เลารถอีโตนเลามันฮ้างแต่เมื่อวานแล้วรถมันต้องใช้เดินทางไกลซุมื้อ
เออเพิ่นก็
เราก็บ่ได้ว่าขี่นำตลาดตะเลเนาะ
สาทนเฮ็ดให้ค่ำปานใดเราก็เฮ็ดอยู่นี่
เราใช้ไปงานเนาะงานหนึ่งบ่แม่นน้อยร้อยโลสองร้อยสองร้อยสามร้อยบางมื้ออืมกินข้าวยังอ้วน
สวัสดีค่ะกันเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ กินไปข้าว
แล้ว
หิวข้าวไหมน่ะเนี่ย ตรงเนี้ยเขามีหลังเวทีเราเนี่ย ตรงนี้ก็ร้านข้าวมีเตยเจ้ากับพาไม่กินข้าวก่อนก็ได้แต่มันหิวข้าวจ้า
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
นี่งานเขาก็อยู่แค่นี้
อันรถคันนั้นก็ได้มาแล้วล่ะแต่ว่ามาบ่ฮอด
เบาเบิ่งในคลิปอยู่เบิ่งในคลิปอยู่
มาบ่ฮอดไปจอดให้เขาเฮ็ดไดชาร์จตัวนั้นเฮ็ดไดชาร์จไฟมันบ่ชาร์จเข้าหม้อ
อืมอันนั้นก็ต้องเฮ็ด
ก็เลยว่าจะให้แม่บ้านขับคันนี้กลับบ้าน
ครับ
พี่ก็จะขนของ
เอารถอ้ายจอดอยู่ไสซั้นคันนั้นอยู่ศรีเกษติ
อยู่ศรีสะเกษเดี๋ยวให้เสี่ยบี้ไปส่ง
พาไป
เพราะว่ามันสิแล่นอยู่ละแวกนี้เรา
อันนี้ก็ให้พี่เตยกลับบ้านเลย
ครับทานอยู่พอ
ไปส่งหลานเด้หลานจะกลับ
พรุ่งนี้เช้ากลัวไม่ทันรถ
ไอ้นั่นน่ะ
อืม
ขึ้นเครื่อง
กลับใต้อะกลับนราธิวาส
ไปไสล่ะ
กลับนราธิวาสจ้ะ
อ๋อป๊าดไปอยู่นราธิวาสเลยตินี่
เชิญค่ะนราธิวาส
แอดมินช่องตาลูกตาล
ไปแล้วผู้ใดสิถ่ายให้ฉันเด้อ
ถ่ายเองตั่ว
ถ่ายเองถ่าย
สิยากหยังประสายกกล้องแล้วก็เว้าเป็นคือเจ้าของเฮ็ด
ถ่ายกระตันกระแตนนั่นเด้อแล้วแต่สิถ่ายอย่างแล้วจ้ะ
แล้วก็อัปบ่ต้องไปตัดต่อหยังอัปลงเลยแค่นั้นแหละ
ถ่ายลงรถมา
แม่น
เอาตามนั้นแล้วกัน กินข้าวแล้วบ่น้องเปา
กินแล้วครับ กินก่อนออกไปมางานนี่ล่ะ
ออกมาหอดโดนไป
ฮะ
มาโดนมาหอดโดนแล้ว
มาฮอดโดนแล้ว นี่หม้องจอดรถเราก็อยู่นี่
ใส่รถรถเจ้าของจอดใส่จอดนี่จ้ะ
เรียงกันหลายสายอยู่นี่ รถมันก็จอดนี่เรียงกันหลายสายอยู่นี่ อันนั้นคันนั้นเป็นหยังเกาะ
คันนั้นไดบ่ชาร์จ
ไดชาร์จประมาณสองพันเนาะซ่อม
บ่ชาร์จแต่ว่า เฮียเลาก็ดูแลทั้งหมดนั่นล่ะ
เอาจ่ายให้จ้ะ
เป็นห่วง เป็นห่วงแล้วเราก็ติดตามอยู่
เลาก็บอกว่า ซั้นใดใดก็ได้เอาให้แล้วก็อยากให้มันออกมาสมบูรณ์ เนาะ อา มิตรภาพมอเตอร์นะครับ โฆษณาให้ฟรีฟรี มิตรภาพมอเตอร์อยู่รัตนบุรีเด้อพี่น้อง
สามแยกไฟแดง
สามสี่แยกสามแยกไฟแดงนี่
สามแยกสี่แยก
อยู่ตรงข้ามที่ว่าการเลยนี่ นี่นะครับ เพิ่นใจดีครับมาใช้บริการเพิ่นได้ ปกติเพิ่นปิดร้านแล้วเดะพี่น้องเพิ่นเปิดซ่อมให้โดยเฉพาะเลยเดะ จั่งซั้นเราต้อง โอ้ติดแล้วตอนนี้
อ๋อติดแล้วเย้ ติดแล้วติดแล้ว นั่น
ติดแล้ว
โอ้ยผมเป็นสร้างอีหลีเนาะ
ก็ยังว่าก็ซั้นสิได้เป็นช่าง
โอ้ยมาตรฐาน
เพิ่นรู้เดะเพิ่นเบิ่งตาเดียวเพิ่นก็รู้เดะช่าง
อันแล้วมาซองค่าเดียวเลยจังไหนค่อยลือลือลือออกอ้าววะ
แม่น
โอ้ยไม่ใช่ไม่มันแตก
เชื่อบ่ ข้อยบ่รู้เดะว่ารถข้อยเป็นหยัง บ่มันบ่ติดสตาร์ตได้ก็บ่ติดเปลี่ยนฮอดแบตใหม่พู้น
แล้วสรุปเป็นยังไง
เปลี่ยนแบตใหม่ก็เป็นคือเก่ารู้จักบ่ขั้วแบตมันหลวม ข้อยไปแค่ซูนซื่อซื่อก็ติด
อ้าว
ข้อยงึดหลายข้อยได้เปลี่ยนแบตใหม่
เนี่ย
เออ คันเก่าน่ะคันอัน Accord นั่น
อยากเล่นสไลเดอร์ลงภูเขา เอา
ติดแล้วติดแล้ว นำเลยสปป.ลาวคืนนี้นะครับ เก้าสามเก้าศูนย์
เดี๋ยว มา
โอ้ยนั่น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 
ขอโทษขอโทษ ขอโทษแม่ขอโทษหนูลูกแม่ขอโทษเจ็บไหม มันมันลืมมันหลุดออกจากการของ
อ่าอยู่นี่เพิ่นมี Wi-Fi ใช้บ่ครับ อ่าอยู่นี่มี Wi-Fi ใช้บ่ครับ ผมขออั่นอัดคลิปหน่อย อันไหนครับ นี่บ่ อ๋อนี่นี่ เอา ห้าจี ก็ได้
อันนี้อยู่หลังบ้านครับ
อ๋อ เลขอิหยังครับ
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง แอล
หก
เอ ตัวหน่อย
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง แอล เอ โอเคครับ ขอบคุณครับ
สายทองอันนี้มันยัดได้เลย
ไหนครับ
ว่าสายเข้าสายพานมันยัดได้มันบ่เข้าร่องมัน
เออ เอามันยาว
เดี๋ยวเอาสายรัดรัดของเข้าไหม
สายมันยาวแล้ว ตามสภาพ
มันเก่าแล้วเนาะมันก็ต้องธรรมดาแหละ
สามสิบสามปี จะเข้าสามสี่แล้วเนี่ย
แต่ก็ถือว่าบ่บ่ได้ซ่อมพร่ำเพรื่อเดะ
แม่นแม่นบ่บ่บ่ได้สปอนเซอร์โดนโดนแกจะมีจักเทื่อหนึ่ง
บ่พร่ำเพรื่อ แม่น สมเพิ่นได้เป็นช่างเนาะ ช่างซ่อม โอ้ลมมาแล้วลมมาแล้ว
อืมจั่งว่าเห็น เห็นที่ลมๆมายังว่าเอ้ามันมันฝนนำตัวนั่นแหม
ย้านเวทีนี่แหล้ว
ย้านจะได้เดะเดี๋ยวหว่างค่ำค่ำน่ะลูก ไอ้ LINE มาหาพ่อกับแม่ว่าลมแรงพ่อว่าซั้น
ตอนเจ้าอยู่กลางทุ่งบ่นี่
แม่น มันหม้องอยู่น่ะมันเหมือนทางลมแหม
แม่น
เนี่ยลมแรงเดะเนี่ย หือ
มาแล้วว้า
หือ
อุ๊ยๆคือลมแรงแท้ หือ
เวทีไหม
เดี๋ยวนี้เสียงเอิ้นเพิ่มเพิ่ม
โอ๊ยตาย้านแท้ มาพี่มาพี่มันบัง มาพี่น้องคลิปนี้ไปส่ำนี้ครับลมแรงครับ